สิ่งที่ต้องจำตัวที่สองก็คือ เป้าหมายที่เป็นตัวการกำหนดแบบย่อยๆ ชื่อก็บอกแล้วว่าย่อยๆก็แสดงว่า แต่ละส่วนงานหรือแต่ละที่นะคะก็จะมีแนวทางในการที่จะเอามา ใช้การกำหนดนะ ต้องบอกนิสิตก่อนว่าในกระบวนการผลิตไม่ว่าจะเป็นผลิตสินค้าใดๆก็ตามเนาะ ในกระบวนการผลิตเนี่ยก็จะมีส่วนที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของเครื่องจักรใช่ไหมคะ การใช้เครื่องจักรเนี่ยมันจะดีที่มองภาพเห็นนะในแนวคิดของอาจารย์คือมันสามารถควบคุมกำกับในเรื่องของเวลาถูกไหมคะ ส่วนหนึ่งนะแล้วก็กำกับในเรื่องของที่เราใช้มาปุ๊บเราจะรู้ทันทีว่า เราป้อนวัตถุดิบอะไรไปจำนวนเท่าไหร่มันจะมีการคำนวณให้เราเห็นได้ชัดแล้วก็ใช้เครื่องจักรในการผลิตก็จะคือ ลดคนไปด้วยถูกไหมคะ เป้าหมายคือเอาเครื่องจักรมานะเพื่อลดในกระบวนการผลิตที่มันจะต้องเอ่อใช้ไปมากๆเช่นต้องเอาคนระดมคนมาสิบคนแต่ใช้เครื่องจักรตัวเดียวเนี่ยสามารถทำได้เป็นปริมาณมากๆนะคะหรือว่ามองในส่วนของการลด ระยะเวลาในการผลิตนะเมื่อกี้ที่อาจารย์บอกก็คือถ้าใช้คนเนี่ยใช้คนสิบคนสิบคนอาจจะใช้ระยะเวลาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์เนาะกว่าจะเสร็จนะกว่าจะเรียบร้อยในงานชิ้นนั้นๆหรือการผลิตนั้นๆ แต่ถ้าใช้เครื่องจักรมานะเป้าหมายคือเป้าหมายย่อยคือถ้าการผลิต นะ ในสายการผลิตให้นำเครื่องจักรมานะประโยชน์คือของเป้าหมายนี้คือต้องการลดคนลดระยะเวลาแล้วก็เพิ่ม คุณภาพให้กับสินค้านะในการเพิ่มตรงนี้ถ้าภาพรวมเราจะมองออกตรงที่ว่า เมื่อเราใช้เครื่องจักรเราจะควบคุมได้ว่าเราใช้ความร้อนเท่าไหร่เราจะใช้วัตถุดิบอันนี้เข้าไปแล้วเราเห็นสภาพเป็นยังไงอาจจะมีการทดสอบมาแล้วเห็นเป็นชิ้นเป็นอันได้นะคะ แต่ถ้าเราใช้กระบวนการอื่นหรือแนวทางอื่นนะคะก็จะเป็นในกลุ่มเป้าหมายในย่อยของตัวอื่นนะคะอย่างเช่นอย่างเช่นนะคะ เป้าหมายย่อยของการ หาคนอย่างเงี้ยนะคะฝ่ายที่หาคนเช่นฝ่าย เอช อาร์ ฝ่ายบริหารงานบุคคลอย่างเงี้ยนะคะ เวลาที่เขาหาคนนะหาคนเป้าหมายคือ ต้องการที่จะหาคนให้ได้ภายในสิบวันอย่างเงี้ยนะคะ หาคนได้ภายในสิบวันเนี่ยอาจจะได้คนมาแค่เข้ามาสัมภาษณ์ แต่ถึงเวลาที่เขาต้องมารายงานตัวเขาอาจจะไม่เข้ามาเพราะว่าเนื่องจากสภาพอะไรต่างๆของเขาหรือว่าความไม่พร้อมของเขาแต่เป้าหมายคือเราต้องการที่จะเน้นเรื่องอะไร ในแต่ละส่วนงาน ถ้านิสิตนึกถึงภาพนะคะ ถ้านิสิตอยู่ในองค์กร หรือได้เคยศึกษาเนี่ย มันก็จะมีการแบ่งเนาะในองค์กร เช่นฝ่ายนั้นแผนกนี้ เช่นฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายการเงิน ฝ่ายบัญชี ฝ่ายพัสดุ ฝ่ายไอที แบ่งแต่ละฝ่ายหมดเลย ถูกไหมคะ เป็นย่อยๆ แล้วแต่ละฝ่ายงานนะคะ เขาก็จะมีเป้าหมายในการทำงาน หรือว่าเป้าหมายในการที่จะผลิตผลงานของตัวเองนะคะ สมมติว่าฝ่าย ไอ ที อย่างเงี้ยนะคะ เป้าหมายในการผลิตก็คือไม่ว่าจะเป็นผลิตสื่อ หรือว่าผลิตในส่วนของคอนเทนต์ต่างๆนะคะ ในบริษัทในองค์กรเขาก็จะมีการกำหนดว่าเราจะต้องมีการลดกระบวนการอันไหนที่มันจะซ้ำซ้อน หรือจะสามารถปรับตรงไหนให้มันดีขึ้น ให้มีคุณภาพขึ้น ตามที่ตัวเองต้องการด้วย และตามลูกค้าต้องการด้วย บางคนเนี่ยทำงานตาม request ของลูกค้าเป็นตัวตั้งนะ เช่น สมมติว่าไปถ่ายทำวิดีโอวิดีทัศน์ต่างๆ เป้าหมายคือลูกค้าเขาอยากได้มุมนั้นมุมนี้เขาอยากได้คอนเทนต์หรือว่าอยากได้ข้อความแบบนั้นแบบนี้ เราก็สามารถที่จะทำตามเป้าหมายในส่วนที่ลูกค้าหรือว่าในงานนั้นๆต้องการ ตรงนี้มันมีส่วนสำคัญยังไง ประเด็นที่อาจารย์มองก็คือว่าถ้าเราสามารถมองเห็นเป้าหมายย่อยๆได้ที่มันเรียกว่ามันเป็นเรื่องที่มันใกล้ตัวกับเรา หรือเราต้องทำอยู่แล้วค่ะ เราจะเห็นอะไร เราจะเห็นปัญหา เราจะเห็นกระบวนการ เราจะเห็นวิธีการที่เราจะปรับปรุงในงานของเราได้ไม่ยาก ต้องบอกว่าไม่ยากเพราะอะไร เพราะเราคลุกคลีเราทำมันจนที่เราเรียกว่าเป็นรูทีน เป็นงานประจำ เพราะฉะนั้นงานประจำของเรามันต้องไม่ย่ำอยู่กับที่ มันต้องมีการพัฒนาจากสิ่งที่เราทำ ไม่ว่าจะเป็นลองผิดลองถูก ลองใช้ลองดูแล้ว มันที่เราชอบติดปากก็คือมัน work ไม่ work มันดีไม่ดีเราก็มีการปรับปรุง เพราะฉะนั้นคือปรับปรุงแบบไหน ปรับปรุงไปตามเป้าหมายย่อยๆที่เราต้องการ เราอยากได้ตรงนี้ที่มันดีขึ้น ให้งานมันเร็วขึ้น หรือให้งานมันมีผลสะท้อนกลับมาดี เราก็จะปรับปรุงในแต่ละหัวข้อหรือแต่ละเรื่องที่เรารับมอบหมายหรือเราทำได้ อันนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถดูได้จากงานของเรา ต้องบอกว่าอยู่งานในมือของเราอะเราสามารถดูได้จากตรงนี้ได้นะคะ ในตัวที่สามนะคะ ก็คือเรื่องของการกำหนดเป้าหมายเชิงเวลา อันนี้ต้องบอกว่าเหมือนมีคนชอบพูดว่า เวลาทุกคนเนี่ยได้เท่ากันบนโลกใบนี้คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ เพราะฉะนั้นเราจะบริหารเวลายังไงให้มันตอบสนองต่อเป้าหมายที่เรากำหนด เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงให้เป้าหมายของการผลิตของเรามันบรรลุ เป้าหมายหรือว่าบรรลุวัตถุประสงค์นะระยะเวลาเช่นนะบริษัทบอกว่า สิ่งที่เราทำมันจะเกิดในเรื่องของการติดตามแล้วก็สามารถวัดผลได้ วัดผลได้ยังไงเช่นงานชิ้นหนึ่งนะคะเคยทำสองวันนะคะ เราต้องตั้งเป้าแล้วว่าเมื่อเราทำวันนี้วันพรุ่งนี้แล้วก็ถัดไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดความชำนาญและความเข้าใจ พอเราเกิดความชำนาญและความเข้าใจเนี่ยเราจะสังเกตในงานของเราแล้วว่าเอ้ยวันนี้เราทำสัปดาห์หนึ่งแต่ในครั้งหน้าเนี่ยฉันรู้แล้วว่ามันจะต้อง เร็วกว่านี้เพราะเราคิดว่ามันเร็วแน่เพราะว่าเราเข้าใจมันก็คือเป็นเรื่องของการลดระยะเวลาตัวอย่างคือลดระยะเวลาในการผลิตลง สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในหกเดือน ดังนั้น เราทำงานทุกวันนี้ทำงานแข่งกับอะไร นอกจากแข่งกับเงินแล้วแข่งกับอะไรแข่งกับเวลาถูกไหม เราอยากให้มันงานมันเรียบร้อยเสร็จสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยเร็วเนี่ยเราต้องกำหนดว่าในงานหนึ่งงานของเราเนี่ยวันนี้เราจะกำหนดที่งานนี้กี่ชั่วโมง นะ ถ้านิสิตนึกถึงใครที่ทำงานพิเศษเนาะ คนที่รับงานพิเศษเช่นไป อยู่ในร้านสะดวกซื้ออยู่ในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดทั้งหลาย เขาก็จะให้เงินตอบแทนเราเป็นรายชั่วโมงถูกไหมคะ แสดงว่าเราเนี่ยทำงานตามเป้าหมายของเขาคือแต่ละรายชั่วโมงถูกไหมคะเพราะเวลาที่เขาจ่ายค่าตอบแทนมาเขาก็จ่ายเงินพิเศษหรือเงินที่ได้รับค่าตอบแทนเป็นรายชั่วโมง เป็นรายระยะเวลาดังนั้นมันจึงมีความจำเป็นและความสำคัญว่า ถ้าเรามีการกำหนดเป้าหมายของเราเป็นในเรื่องของเวลาเป็นตัวตั้ง เราจะรู้เลยว่าในหนึ่งวันเนี่ยยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเอาแบบไม่หลับไม่นอนเลยนะแบบนกฮูกเรียกพี่อะนะเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยในยี่สิบสี่ชั่วโมงฉันจะหาเงินได้เท่าไหร่บริษัทก็คิดแบบเดียวกันค่ะว่า เรามีบริษัทตั้งขึ้นมาเนี่ยมีโรงงานการผลิตมีสายการผลิตมีเครื่องจักรมีคนที่เป็นพนักงานของเราแล้วเนี่ย นอกจากกฎหมายแรงงานกำกับกำหนดแล้วเนี่ยเรายังจะหาเงินให้กับลูกน้องตรงไหนได้บ้างหรือเราจะมีวิธีการสร้างเม็ดเงินยังไงบ้างให้มันคุ้มค่ากับเวลาที่มันเกิดขึ้นเช่นภายในปีนี้เนี่ยจะต้องได้การผลิตเท่าไหร่มีงบมีรายได้เข้ามาเท่าไหร่แล้วปลายปีเนี่ยทุกคนเมื่อทำงานมาแล้วเนี่ยสามร้อยหกสิบห้าวันบางคนแบบไม่ขาดไม่ลาไม่สายเลยเนี่ย จะได้โบนัสเท่าไหร่ ดังนั้นเป้าหมายการผลิตหรือการอยู่ในองค์กรก็เพื่อ ส่วนหนึ่งก็คือรายได้ที่ทุกคนจะได้แล้วบริษัทก็ตั้งเป้าคือรายได้ที่จะได้จากการบริหารเวลานี่แหละยิ่งถ้าเรามีเวลาการผลิตเรามีเวลาในการคิดผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเกิดขึ้นเป้าหมายที่เราตั้งไว้ เช่นตั้งเป้าหมายว่าปีนี้จะผลิตสินค้าสามรายการเด่นๆเราก็จะสร้างเม็ดเงินได้นะพนักงานของเราก็จะรู้ว่าปีนี้สามรายการมีอะไรบ้างจะต้องทำตามเป้าหมายที่บริษัทกำหนดไว้ก็คือเรื่องของเวลานะก็คือมีเวลาเป็นตัวตั้งในการที่จะกำหนด การผลิตภัณฑ์ การผลิตผลิตภัณฑ์หรือว่าตัวสินค้าหรือบริการต่างๆนิสิตนึกถึงนะอาจารย์ขอแตะเรื่องบริการนิดนึงเนาะ สมมติเราบอกว่าเราเคยไปใช้บริการที่แห่งหนึ่ง เหมือนกันเลยเรื่องเดียวกันเลยแต่เขาใช้เวลา สองชั่วโมงนะในการให้บริการเราอย่างเงี้ยนะแต่บางที่แบบเข้าไปปุ๊บ บริการแบบประทับจิตประทับใจมากเลยเรื่องเดียวกันคล้ายๆกันเลยใช้เวลาแค่ชั่วโมงเดียว ถามว่านิสิตจะไปใช้บริการที่ไหนคะ อยากกลับไปสองชั่วโมงหรืออยากกลับไปที่หนึ่งชั่วโมง เราก็จะมีการตอบคำถามตัวเองอยู่แล้วว่าฉันอยากไปที่ไหนก็ได้ที่ให้บริการเร็วๆและดี อ่าเร็วด้วยดีด้วยนะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้แข่งกันในเรื่องของการบริการเรื่องเวลา มันถึงมีเรื่องอะไรเข้ามา ตอนนี้มีนิสิตสั่งอาหารอย่างเงี้ยนะสมมติกำลังสั่งอาหารเนี่ย นิสิตต้องนิสิตต้องการความอร่อยหรือความเร็ว อร่อยไว้สักพักนึงแต่บอกว่าตอนนี้อยากได้อาหารที่มันมาถึงเราสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะเเราจะเลือกแล้วเราอยากได้ที่ไหนบริการได้เร็วกว่านี้นะต้องการความรวดเร็วนะหรือยกตัวอย่างเช่นนะนิสิตดูเนี่ยดู YouTube เนี่ยนะคะเมื่อก่อนเนี่ยโหยาวเป็น ยี่สิบสามสิบ นาทีน่ะนั่งดูทนไหวไหมไม่ไหวอะ ปัจจุบันนี้สิบนาทียังแบบอืมอยากจะสกิปมากเลยถูกไหมคะเห็นแค่โฆษณาขึ้นมายังไม่ถึงแบบอะไรเลยก็เลื่อนไปแล้ว นี่คือ แพลตฟอร์มแต่ละตัวก็ต้องปรับตัวเองในการที่จะเอาเรื่องของเป้าหมายเวลามาเป็นตัวกำกับว่าฉันจะต้องทำให้เร็วกว่าคนอื่นแล้วรู้เรื่องด้วยนะเร็วด้วยรู้เรื่องด้วยแล้วก็น่าสนใจด้วยอันนี้คือเป็นความท้าทายเรื่องของการกำหนดเป้าหมายเวลาอีกตัวหนึ่งนะคะ ตอนนี้ต้องบอกว่า ถ้าใครบริหารจัดการเวลาตัวเองดีๆนะ จัดการเวลาในการทำงานดีๆอันนี้ก็จะเป็นตัวสำคัญเหมือนกันเพราะว่าการที่เราจะเลือก ธุรกิจเลือกพันธมิตรเราก็ต้องดูว่าเออเวลาที่เขาให้เรามันแค่ไหน ที่ไหนให้เราเร็วกว่านี้ที่ไหนทำแล้วมันดีก็จะเลือกตรงนั้นนะคะ